โดนปลาอะไรไม่ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาทริปของบาสนะครับ แถวท่าจีนนะ
น้ำท่าฉลอม
สมาชิกก็จะประมาณสักหกสิบ หกสิบคนได้นะ
แถวแม่น้ำท่าฉลอมครับไม่ใช่แม่น้ำท่าจีน
อ่าท่าฉลอมครับ นะครับ สมาชิกเพื่อนๆก็มาเรียบร้อยแล้ว รอ
แม่น้ำท่าจีนยังไม่
รอเวลาครับ โอเคครับเพื่อนๆ เตรียมตัวครับ
เตรียมตัว
โดนแล้วนะครับ
คุณไกลไปสาลาย
สไลด์ โดนแล้วนะเพื่อน
เอาผิวน้ำเหรอ
กำลังบอกเลย
ตรงกลางเลยเหรอ
ฮะ
ตรงกลางเลยเหรอ
เนี่ยข้างๆเนี้ยดีนิดเดียว
สาหร่าย
โชโบ อือหือแน่นๆ
โอ้โหโฉบเลยอ่ะ
ขอที่คืนด้วยครับ นายแอดขอที่คืนด้วย หลังครับ โอ้โหจะไปช้อนให้อยู่เนี่ย
เหมือนจะมันเลย ตีไปคู่กันไงแม่ง
เออ กัดคนเงี้ยแหละ คนเงี้ยปลากัดดี วางไว้ปลาไว้นะโดนนั่นน่ะ โดนขโมยนะบอกไว้ก่อน เมื่อวานโดนไปแล้ว
มีโดนไหม
โอ้โหจะเหลือแล้วเมื่อวานเนี่ย ตอนเย็นไปเอาเรียบร้อย พวงยังไม่เหลือเลย โดนปลาอะไรไม่รู้ ไม่แน่ใจเงิน กระพงกระพงเอ้ยช่อน <laughs> ช่อน
พุ่งออกมากัด
โอ้โห โอ้โห อืมสวยๆนะ กัดโอ้ยพีนะ หมายสวยนะเพื่อนๆ ไม่รู้จะมีตัวไหม
แค่โลเดียวผมก็วันแล้ว เร็วเดี๋ยวก่อน เนี่ยแม่งโคตรแสบ หนีเหี้ยอะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกขึ้นเลย
ยกไหม
ยกโอ้ยค่อยๆ สายนี้เองแหม จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มโอ้โห
เฮ้ยเต็ม เป็นไงกูบอกมึงแล้ว จะรีบทำไม
ไม่ได้รีบเลยนะ
โอ้ย
ว้าย
อ่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้
พี่นันโดนแล้วนะ หลังจากตีมาครึ่งวันนะ
กัดจากนู่นนะ ต้นไม้ไอ้กิ่งไม้นะ
แล้วก็มาหลุดตรงนี้แบบผมนะ
เฮ้ยเจ้าอย่าพูดหยาบคาย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคีบให้เดี๋ยวคีบให้
เป็นไงอ่ะเจ้าดูถูกค่อยเห็นไหมล่ะ
โอ้ยเนี่ยนะ
ระดับเทพเนี่ย
โอ้ ช่องนี้นะ ตีไว้โหเป็นแสนไม้แล้วเนี่ย แม่งกัดอยู่สองที
ใช่ไหม
อือหือ
ไปพันกับเขาอีกไอ้สัตว์
ว้ายเกี่ยวเกี่ยวใต้ด้วยเสียวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยเกี่ยวด้วย หลุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหไม่มีครีมด้วยเดี๋ยว
ดูน้องกูทุ่มเทขนาดไหน โอ้ย
สงสารพี่ไง
ไอสัตว์นิดเดียวจริงๆ
ตีมาโอ้โห มีสองชั่วโมงอ่ะ
ไอ้เหี้ยพูดหยาบคายชิบหายเลย
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว จะลงน้ำไปนะครับต้องขออนุญาตน้าก่อนนะ ลงน้ำไปตรงนู้น ไม่รู้ว่ามีตัวไหมเดี๋ยวลองดูครับไปเจอกันฝั่งนู้นนะ โอเคข้ามมาแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองตีผิวน้ำดู โอ้หมดเยอะ ยังเงียบอยู่เลยนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหนกันแน่ วันนี้ปลาค่อนข้าง หาตัวยากมาก เพื่อนๆครับ นี่เดินมาตี ตรงกลางเลยนะ พยายามเคาะ ผิวน้ำ โอ เอส พี Shower Bowl แล้วก็ตีลิฟเลต ตามช่องสาลาย ข้องใจว่ามันมีปลาไหมอยู่แถวนี้ พยายามไล่ตี ละเอียดละเอียดยังไม่โดนเลยนะสักตัวหนึ่ง ปลาไปอยู่ตรงไหนหมด คือน้ำเนี่ยหัวเข่าเนี่ย ถ้าตีผิวน้ำยังไงก็ต้องเอานะเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาถึงอยู่แล้ว พยายามตี ลงน้ำเบาๆ ก็ยังไม่โดนตัวเลยนะ มีลูกปลา ไม่เจอตัวนะเพื่อนๆไม่มีอะไรกัดเลย แต่ข้ามกลับก่อน เอาของกัน น้ำมิดหัวได้ <laughs> ไม่โดนเลยครับ โอ้โหตีจน เป็นร้อยไม้ <laughs> ทั้งผิวน้ำทั้ง โอ้โห อือหือไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ตอนนี้ น้ำ น่าจะมิดหัวนะตรงนี้เนี่ย โอ้โห โอ้นี่โอ้โห โหสุดยอดเลย ไซส์อือหือสวยๆงั้นเนี่ย โอ้โห สู้ๆสู้ๆ
ไหนกลับแล้วเหรอ
เปล่าเดี๋ยวเอารถไปคืนเขาเลยเดี๋ยวเดินเลาะมาเรื่อยๆ
อ๋อ เรือมุมนั่นแหละ เดี๋ยวเขายืนกันสองคนสองฝั่ง
เมื่อกี้น้ำหมอก็โดนอีกที
ตรงไหน
ตรงตรงแถวนั้นนะ
อ่า
อืม นี่ครับ นี่นะผลงานน้ำหมอนะครับ โอ้โหสิงห์บุรีก็แค่ปากซอยนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โหสวย
ขอบคุณครับผม
สวยงามครับ ทีมงานน้ำหมอนี่
ให้มันตัวใหญ่
ทีมงานคุณภาพครับอือหือ โอ้โห <laughs> โอ้โหนะ นี่นะครับ นี่นะ โหขอยกสวยๆหน่อยนะครับ นี่ครับโอ้โห ทีมงาน ทีมงานสิงห์บุรีนะครับ โอ้โหนี่ อ๋อสุดยอดครับโอ้โหแจ๋วครับ
มีคนถ่ายรูปไหม
<laughs> ได้กี่ตัว
แบะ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 
โหนี่ ยอดครับ แน่นอนครับ
นี่กลับแล้วใช่ไหมเนี่ย ครับโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงกี่ตัว สุดยอดครับวันนี้
กระพงหกครับ
สุดยอด
ครับสอง
ขันหักนะ
เอาคันครับผม
อ๋อ โอเค
ลงกี่ตัว
ฮะโห เท่าเดิมครับไม่ได้
สิบตัว
โอ้โห ลงน้ำไม่ตียังไม่โดนเลย
เห็นแล้วผมกำลังจะโพสเลยว่านะครับอย่าเพิ่งลงน้ำตอนนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดนะเป้แน่นอน
ผมก็คิดนะขอบคุณมากครับนะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ไว้เจอกันครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันเจอกันครับ
โอเคครับพี่
ครับ <laughs> นี่นี่ครับโอ้โห กัดเหยื่ออะไรนะครับ โอ้โหแน่นแน่นอนแน่นอน โอ้โหนี่ อือหือ โอเคครับเพื่อนๆก็หมดเวลาแล้วนะครับ สำหรับทริปของนบาสนะครับ ก็หมดเวลาแล้วครับนี่มาดูปลารวมนะวันนี้โอ้โหเออจับโอ้โหไซส์ค่อยๆถนอมหน่อยฮะ <laughs> นี่ฮะไซส์นะครับโอ้มีอย่างตัวโอเคครับเพื่อนๆก็ลากันไปก่อนครับเจอกันทริปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move.